ไอ้หุ boxing, ้เชนมหาเตโชทดสารสมสูที่มาจากนรก ต้องถือว่าคุณที่โชคดีเพราะครูคือนายสนธิลิ้มทองคุณที่ไม่มีอำนาจถ้าคูมีวันนี้พระตะบองเสียมราสีมงคนคูจะยึดแมงคืนมาวันพรุ่งนี้คูจะไปยึดเขาพระวิหาร กูจะของแั็เรืเอไปยึดเกาะกูดและกูจะถามมึงถ้าไม่พอใจกูจะยึดพนองเป็นต้องถือว่ามึงโชคดี ที่มึงยังมีตระกูลชินวัตรบริหารชาติเมืองบ้านเมืองอยู่และมึงยังโชคดีที่ทูไม่มีอำนาจอะไรแต่อย่างน้อยมึงทำพิธีเสร็จคุณสาสายใส่ม่ทับภาคสองมึงยังเอารูปกูอยู่ข้างๆไม่ทัดภาคสองมึงบอกกูเป็นศัตรูของกัมพูชา พี่น้องครับที่ผมยกมือไหว้ผมไหว้16ชั้นฟ้า15ชั้นดินขอเธอขอเถอขออย่าให้องลงวันนี้เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ2,548ลงเลยค่ะ20ปีที่แล้ว ผ่านมาจนถึง2,568เมื่อกี้ผมเดินมาเจอวีรสมความคิดผมบอกวีรานะักาทำไมเมึงกึกพูถึงชวยอย่างนี้วะวีระบอกพี่ที่ครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วพี่สมทิ ผมบอกครูวันนี่78แแล้ว<อ>ไม่ท้าสุดท้ายครูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม<อ>นผูยชมครับเมื่อกี้ประพันธ์ภูมิได้พูดถึงสิ่งที่ปรากฏในคลิดหลังจากนั้นแล้วหุณเซ้น ไอ้สมเด็จพุนเซนมหาเตโชโดฉสารสมสู่ที่มาจากนรับเพราะอะไรพี่น้องที่ไม่เข้าใจคำพูดผมนี้ลองกระซิบถามคนข้างๆนีมันแปลว่าอะไรถ้าจะให้แปลตามแถวๆนักเลงบนไกเขาเรียกว่า ไอ้สมเด็จคุนเซนฮาเตโชชางเยสที่มาจากนรกวันนี้ผมเจอเพื่อนเก่าเยอะมากตอนที่ฝนตกผมบอกทีมงานผมให้ใหม่ผมให้ใหม่นะฝนแม่ไม่หยุดนะ มึงไม่ต้องอะไรไหมกูพเพราะกูจะยืนท่ามกลางสายผมเพื่อรำลึกท่านผู้ชมที่เคยประท้วงครั้งแรกกับผมเมื่อปี2568 2 9จำได้ไหมเราประท้วงครั้งแรกบนรถบรรทุกแล้วฝนแม่งตกมาเต็มเที่พวกเราเปลียกเนื้อเปลี่ยกตัวไปหมดคุณเซนมันพูดถึงใน Facebook ของมันสองเรื่อง มันบอกว่าเรื่องที่มันพูดต่อไปนี้ผมดูแล้วมันจริงแต่บางเรื่องมันไม่จริงเหมือนอย่างประพันธ์ุูมีบอกว่าหุ้นเซนบอกว่าทักสินเวลาเมาวายแล้วจะพูดจากช่วงถึงรัชกาลที่เก้าผูไม่เขียนเึงแตกูรู้มานานแล้ว กูรู้มาตั้งแต่วันที่ทักษินไปทำพิธีในวัดพระแก้วจากาฝีมือาการจัดการของวิศนุเครื่องงานแล้วในประเทศไทยมีไอ้สนธิลูกเจ็คคนนี้ที่กล้าเอาเรื่องนี้มาตีแผลเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรน่าประหลาดใจเรื่องต่อมา มันบอกว่ามันไม่ได้เป็นหนี้ทักษิณแต่ทักษิณไมที่มันเพราะมันพาทักษิณและนองสาวทักษิณหนีตลอดจนพวกเสื้อแดงหลายคนที่ต้องไปพน,นักอยู่ในพนมเป็นในขเขมรไม่ว่าจะเป็นจากกรพงศเป็นแขกอริสมันพูเรืองรอ้องให้เงินให้ของใช้ให้คนดูอยู่อาศัย ถูกต้องมึงไม่ได้เป็นมึงไม่ได้เป็นที่เขาเขาเป็นที่พวกมึงแต่พอมึงพูดบอกมึงไม่ได้เป็นที่ประเทศไทยอไอสนติ2,518ที่มึงรบก,กับกมิ้แดงแล้วพวกมึงทนพอคนแม่มึงเนี่ยหนีมามาอยู่ที่เขาอีดานมามาอยู่ที่บ้านหนองจาน พวกมึงทั้งนั้นใครให้เม็ดข้าวมึงแดกถ้าไม่ใช่เลี้ยงดูคนใดเลี้ยงดูมึงสมเด็จพระนางเจ้าพมราชีนาศริกิตในรัชกาลที่9และรัชกาลที่สิองค์ปัจจุบันซึ่งตอนนั้นเป็นมกอดราชาุมารไปเยี่ยมพวกมใช่ไหมพรงค์ท่านถึงถามว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงมืออม ร้านอาหารไม่เต็มที่ใช่ไหมโปรอง์ทนสั่งให้ดีการช่วยเหลือทางไหนครับคึ่จำไม่ได้เลยเลยไอ้เหี้ยน้องชมครับนูู้พอไปพีน้องครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ปิดด่าน5ด่าน6ด่าน ถ้าผมมีอำนาจผมจะไป่คบแม่เลยไอ้ประเทศลิ้นสองแสกตั้งแต่เราครบขเขมนมาเราเคยมีอะไรที่ดีมักงมีแต่เจอมันกระล้นใส่เราโกงเราและผมก็ไม่เข้าใจไอ้คนไายใจเขมรเยอะแยะไปหมด ก็ในเมื่อเมืองไม่ยอมรับสารโลกและมุงส่งเรื่องของไทยไปที่สารโลกทำเยี่ยไรจนวันนี้เราก็ต้องไม่ยอมรับมติสารโลกเพราะมติสารโลกมันโกหกเขาบริหารอยู่บนชะง่อนผาถ้าเป็นแม่อยู่ข้างล่าง มันจะเป็นของมันได้อย่างไรไไเพราะฉะนั้นไทยมีความชอบธรรมฝรั่งเสียเนยึดพระนบองเสียมระราศีรวนไปไแล้ว่ามันตั้งประเทศเขมรมประเทศจัมพูชามันทำไมไม,ไม่คืนมาให้เราทำไมกระทรวงการต่างเทศเราไม่ทำหนังสือไปถึงไอ้มาครง ไอ้ครองแทงบดานั่นน่ะว่าย้อนกลับไปถึงคุณหิยาเก่าที่มึงยึดของไทยไปแล้วมึงไม่ตั้งเลยมึงยกให้กมิได้ยังไงมึงต้องคืนมาให้ประเทศไทย<ช><ด>เรามีได้ยังไง<ช><ด>ใครแย่งทินงดินแด,น,ดนเราไปใครต้องการมาเครมดินแดนเรา เราทำตัวอ่อนแออ่อนปวดเปลี่เปียกได้อย่างไงท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าคำพูดที่ว่าอย่าทะเลาะก,กันเลยก่อปูดที่ดินนี่มันทับผมกันไปมาไปมาอย่าไปเถียงกันสรุปแล้วแบ่งสมมปทานกันให้ฝรั่งแม่รับไปแล้วหารสอง คนละครึ่จงจำได้หรือเปล่าไอ้หมาคนไหนเป็นคนพูด,พดนี่ท <c oughs> ่าน้ชมต้องรู้นะ <c oughs> <c oughs> วันนี้ผมจะเอาเบื่องหลังบางอย่างมาพูดและผมจะให้เวลาที่เหลือให้กับอาจารย์ปานเทพกัวพงศัน <c oughs> ผมไม่อยากพูดนานเพราะพูดนานแล้ว โองมันลงจริงๆที่ติดตามผมมาตลอดรู้ใช่ไหมว่านี่เป็นครั้งแรกใน17ปีที่มาผมมาขึ้นเวทีที่นี่หรือที่ไหนโฆโฆที่ขึ้นอยู่นีน่ขึ้นอยู่ในหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์แต่วันนี้คือการปราศัยให้มันได้เสียกันเลยท,ทันทีเลย มาขึ้นเวทีแบบนี้ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องมันไม่มีเจ้ามันมีแต่ได้และเสียและกูต้องได้กูต้องไม่เสียสนามมันคุยกับเครมโบเดีย แล้วมันคุยคุยกับตัวเที่ยในประเทศไทยเชฟรอดมันบอกอย่าทะเลาะกันเลยให้ทั้งไอ้เครโบเดียและประเทศไทยไอ้ทีทรยศชาติเซ็นร่วมกันว่าสัมปทานตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าใครเป็นเจ้าของใครทับใครทับใครทับใคร เอามาแล้วยกให้คนพ่อคนแม่มันแล้วแบ,บ่งผลประโยชกัน50-50มันให้เงินมัดจำเอาไว้แล้วฝ่ายละ 1, 100ล้านเหนรียญสหรัฐ3,000ล้านบานทม,มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่านผุ้ชมท่านพ่อแม่พี่น้องขอโทษทีติดรายการคุยทุกเรื่องสนทีไม่ใช่ท่านผู้ชมและคือพ่อแม่พี่น้อง วันนี้องค์เองนี่แน่นอนที่สุดไม่ต้องพูดอีกต่อไปแล้วเธอนี่ยับเยินไปหมดยับเยินยิ่งกว่าเทลวิสที่อิหรานไปถล่มจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลยแต่วันนี้เราหยุดสักนิดหนึ่งเรามองให้ลึกลงไปหน่อย ปัญหาใหญ่ที่สุดในประเทศเราในขณะนี้คือระบบการเมืองเมืองไทยถูกไหมถูกวันที่เราไล่ลุงอิงไปแม่ก็มีตัวเฮี้ยมาแทนเพราะว่ามันเป็นระบบเฮี้ยเฮี้ยพี่น้องทุกคนที่นั่งในนี้ที่เคยไปลงคะแนนเสียง พี่น้องจำได้ไหมประชาธิปไตยในสายตา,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 าพี่น้องคือสีวินาทีอยู่ตรงไหนสีวินาทีออเอาบัดมาเอาการหมายเลยพักเสร็จเดินไปที่กล่องแล้วก็หยอดลงไปนับหนึ่งสองสาสี่พี่น้องครับสิทธิของเราไม่มีอีกต่อไปแล้ว าสาววิเศษอย่างเดียวคือแม่รอให้เราลงในในเสียงนักการเมืองมันเป็นอย่างนี้ทุกประเทศประเทศไทยเร็วที่สุดผมจะยกอย่างนักการเมืองอันหนึ่งประเทศในในฟังนักการเมืองคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีแม่ไปเยี่ยมเมืองเมืองหนึ่ง มันเรียกหัวหน้าเมืองมาบอกว่าเมืองท่านขาดอะไรบ้างขาดอยู่สองอย่างบอกอะไรเมืองนี้ไม่มีหมอประจำอยู่มันยกโทรศัพท์แล้วกดแล้วมันก็พูดไปบอกว่านักรีสาสุขผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ เมืองนี้ไม่มีหมอทรงมระจำคุณได้ไหมแล้วมันกดทิ้งแล้วมันก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีหมอมา้วประจับเขาสถานต่อมันเสียสถานต่อเรื่องที่สองคือปัญหาอะไรหัวหน้าเมืองเขาบอกว่าปัญหาคือเมืองนี้แม่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มอย้อนหลังไป แรง400บาทจบปิญญาตรีมาเงินเดือน2 5 0 0 0เรื่องโน้เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะอีวงีคนเดียว,วก่อนหน้านั้นก็เป็นไปหมดเคยมีอะไรมั้งไม่มีเพราะมันพูดตอนที่พ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้หยอดบัตรเพราะหยอดบัตรแล้วแม่จะมีข้ออ้างมาตลอดเวลา ผมเราจะพูดเรื่องใหญ่พี่น้องทุกคนในที่นี้ทุกคนแม่งเดือดร้อนเหมือนกันหมดอยา่าโกหกตัวเองวันนี้คนไทยแม่งเป็นนี่แบงค์ทั่วประเทศเลยใช่ไหมตอนนี้เขากำลังฟ้องล้มละลายคนที่ติดนี่แบงค์แล้วไม่มีเงินใหญ่อีกไม่กี่ปี ก็จะมีคนลงมายแม่เกินขรึ่งประเทศแล้วมันก็จะยึดซัพวกเราไปทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความเยี้ยของแบงคิดดอกเบี้ยยุบค,คิดดอกเบี้ยยัดคิดค่าทรเนียมโน่นค่าทรเนียมนี่ทำให้พวกเราชิบหายแล้วมันจะรวมที้สินทั้งหมดนี้ที่เป็นนี้เสียแล้วมันจะให้รัฐบาล ซื้อมาจากธนาคารต่างๆที่เป็นหนี่เสียแล้วมันก็มีไอ้คนรวยทั้งหลายลไอ้ตระกูลส้นตีนหลายตระูลเข้าไปใช้อำนาจในการเมืองเพื่อซื้อนี่เสียมูลค่าหนึ่งร้บาทแม่งซื้อมาสิบบาทแล้วแม่งก็ตามเก็บเพราะไม่พี่น้องอีกนี่คือความจริงเพราะแม่พี่น้องไม่รู้หรอก ไอ้ความเย้ยนี่ยมันกําลังคืบคลานมาถึงเราเพราะระบบการเมืองแบบนี้มันเอื้อประโยชน์เอื้ออํานวย <c oughs> ให้คนรวยหรือคนที่มีเส้นสายทางการเรมืองแมงรวยเอารวยเอาบนความพิหน้าจิบหายของทุกหน้าทุกตาที่อยู่ในที่ดีที่ผมเห็นหน้าที่อยู่ข้างบนนี้ด้วยที่อยู่รอบ นี่คือประชาธิปไตยเหรอถ้าแมงเป็นประชาธิปไตยและประชาชนั่วงเทียแมงต้องล้มละลาย<ๆ>เพราะไอ้แบงค์สุทติพวกเยี่ยน,นี้โดยที่มันไม่จำกัดหรือป้องกันเอาไว้เราจะมีแม่ประกาเยียนหประชาธิปไตยมีไปทำไม<ๆ>หลายคนขื้นมูลชนหลายคนบอกว่าคุณสุนทีิ คุณกำลังยุ่ยหากนกขามาปฏิวัติใช่ไหมไม่ใช่ทหารแม่จะปฏิวัติแม่ไม่เคยบอกผมจะทำเมื่อไหร่ก็ทำไปถ้าเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นแล้วการเมืองมันแก้ไม่ได้ซึ่งการเมืองมันแก้ไม่ได้เขาจะปุบป,ปับปุบปัก็เรื่องเขาแต่ขอเรื่องเดียว ไม่ไหนจะทําแบบนั้นถ้าจะทํากันสาธุขออย่าเอาพลองคผลเอกมาบริหารชาติบ้านเราอีให้ประชาชนพวกเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติถูไม่ดุทำควานเข้จาจก่อนนะฮะผมไม่ได้ยุให้ฐานปฏิวัติ เพราะนั้นแล้วอย่าส่งเสียงอย่าตอ่อ,ตอเสียงฟังอย่างเดียวควาเคจะพูดถือหุ้นเท่แล้วเราเคยคิดไหมเราเคยคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและมันเกิดขึ้นยังไงในเมื่อทหารยืนยันใช้พื้นที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นถ้าทหารเขาใช้หนึ่งต่อห้าหมืนไอ้นักการเมืองไอ้กระทรวงการตา่างประเทศมือไม่ใช้หนึ่งต่อสองแสนได้ไงไอเ้เขมรมันตกลงกันเรื่องที่ดินแบ่งปันพรงมแดนกับเวียดนาม ท่าผู้ชมรู้ไหมมันใช้หนึ่งต่อห้าหมื่แล้วทำไมคนพมค์มาใช้หนึ่งต่อสองแสนเราแล้วทำไมไทยเราต้องมายอมใช้ตา่างอ่ะเรามีคนทรยศไม่ใช่อุ้งอิงเท่านั้นที่รยศต่อชาติบ้านเมืองข้าราชการในกระทรวงต่างเทศไอ้และอีที่ยังยืนยันต้องใช้สองห้า หนึ่งต่อสองแสนและถ้ามึงก็รู้ว่า m อ u สองห้าสี่สามสองห้าสี่สเป็น MOU ที่จะทำให้เราเสียดินแดงแล้วไอ้เจสแม่มึงทำไมมึงถึงไม่เลิกทำไมมึงไม่เลิกไอ้เซสแม่ มึงยังไม่ยอมแล้วมึงอ้างโนดอ้างนี่อ้างชิบผาเลยัวดหัวเลยพี่น้องครับเมื่อเรามีคนที่เป็นทรยศเป็นไส้สืบเราแบบนี้เรามีความคิดของคนที่จะดวนหยวนกับขมนไทยเรามีคนที่ได้ผลประโยชน์จากไอ้ คุณเซนสมเด็จคุณเซนมหาเตโชชาจานเยสที่มาจากกรุงลย้ยุณเซนมึงหยุดพูดได้แล้วมึงชุมนุมชาวกัมพูชามายึงไปทั้งระดมเอาเงินจ่ายเป็นหลายหัวอกธเท่าทีา่คุณนับดูมีหมื่นกว่าคน นี่ของครูนี่เป็นแซมเปิลเล็กๆในกรุงเทพตำรวจบอกว่ามีคนมาประมาณสามหมื่นคนถ้าเป็นผู้ชารต้อวนคนเก่าๆคนเก่าๆนะผมต้องคูนสี่ แต่คนนี้ถือว่าใช้ได้ซื่อตรงเอาคูณสองก็พอเพราะฉะนั้นแล้วประชาชนที่มาทั้งหมดรวมเป็นเ็จแล้วต้องมีหกหมืนถึงเจ็ดหมืคนพ่อคัพี่น้องครับผมเป็นนักประวัติศาสตร์มผมจำได้ผมเคยพูดกับลูกหลาน ผมบอกว่าถ้าเราไม่จำประวัติศาสตร์มันจะบอกทำไมทง่ะเราจะต้องถูกมันบังถูกซ้ำรอยอีกครั้งผมจะบอกให้ทาบแล้วก็เจอวดน้ำผมไม่เคยคิด20ปีที่แล้วผมขึ้นมาบนเวทีผมพูดกับพี่น้องประชาชนเพื่อไล่ทักสิณ่ง มาถึงวันนี้20ปีให้หลังจะเป็นความซวยของชีวิตผมันรูกมาถึงยุคที่ผมต้องมาไล่ลูกสาวมันเอารไป่ร้องครับถามว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใชแนน่แน่นอนแน่นอน ถ้าจําเป็นในอนาคตาเ,เป็นคำถามของคนแก่อายุ78จะถามกับพ่อแม่พี่น้องว่าถ้ามีความจําเป็นในอนาคตที่เราต้องลงถนนแล้วเปลี่ยนแปลงชาติแ้านดองน,นี้เอากับผมไป